มาดูระดับน้ำแม่น้ำน่านที่ สะพานลัดลาดรังสรรค์อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ช่วงเวลาบ่ายประมาณ 3:30ของวันที่ 8 สิงหาคม 67 นะครับ ช่วงนี้เวลาบ่ายแสงให้แสงดีมากเลย แสงสว่างส่องไกล มีปริมาณน้ำประมาณนี้ ตรงจุดชมวิว ของแม่น้ำ สังเกตน้ำก็ยังทรงตัวอยู่ในระดับ เมื่อเช้า ท้องฟ้าสีครามมีเมฆหนึ่งก้อน ท้องฟ้าสวยงามมากครับ